สวัสดีครับ วันนี้พบกับ KTW Camping ครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอพัดลมไร้สายนะครับ พัดลมไร้สายแล้วก็จะมีทั้งหมด หก รุ่นที่เรียงรายอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มรุ่นตั้งแต่ตัวเล็กนะครับ ซี เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้ครับ แรงลม สาม ระดับ แล้วก็ตั้งเวลาปิดได้ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง และก็ สี่ ชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้ สิบแปด โวลต์ ขนาดใบเท่ากันก็คือ เจ็ด นิ้ว ตั้งเวลาปิดเปิดได้เหมือนกันนะครับ ความแรงปรับได้ สาม ระดับเท่ากัน ทีนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าลูกค้ามีแบตชนิดไหนก็ซื้อพัดลมตัวนั้นไปใช้ ตัวนี้เหมาะสำหรับแคมปิ้งไปคนเดียวหรือไปเป็นคู่ ตัวนี้ก็ตัวเล็กๆ เย็นๆ อากาศเย็นเป่าส่ายสบายๆนะครับ แต่ถ้า advance ขึ้นมาหน่อยนึง เราอยากได้ตัวที่มันใหญ่ขึ้น สิบแปด โวลต์ ตัวขนาดเท่ากัน สิบ นิ้วก็จะมี ดี ซี เอฟ สองศูนย์สาม กับ ดี ซี เอฟ สองศูนย์หนึ่ง สองตัวนี้ต่างกันยังไง ถ้าชอบส่ายได้ก็เป็น ดี ซี เอฟ สองศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้ก็จะส่ายได้ เดี๋ยวผมลองให้ดูเลย ตัวนี้ก็จะแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ ปรับความแรงได้ สาม ระดับเหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตั้งเวลาปิดได้ สาม ระดับเหมือนกันก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง และก็ สี่ ชั่วโมง กดส่ายได้นะครับ ส่วนเจ้า ดี ซี เอฟ สองศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ไม่สามารถหมุนได้ ไม่สามารถส่ายได้นะครับ ก็คือเปิดตรงๆได้อย่างเดียว ตัวนี้ก็จะปรับแรงลมได้แค่ สอง ระดับนะครับ มี หนึ่ง แล้วก็ สาม ไปเลยนะครับ สอง ไม่มี แล้วก็ตั้งเวลาปิดได้นะครับ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง แล้วก็ สี่ ชั่วโมง อันนี้คือตั้งเวลาปิดนะครับ ทุกรุ่นที่ผมเอ่ยมาทางด้านบนนี้เสียบแบตเตอรี่ได้ สิบสอง และ สิบแปด โวลต์ แล้วก็พร้อมอะแดปเตอร์ เอ ซี มาให้ในกล่อง คือถ้าคุณไม่ใช้แบตเตอรี่ คุณสามารถเสียบไฟใช้ได้ เอ ซี ตัวนี้ไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ เพียงแค่แค่พัดลมใช้ได้ปกติ ทีนี้เรามาต่อตัวด้านล่างก็จะเป็นขนาดใหญ่บิ๊กเบิ้มครอบครัวใหญ่ๆนะครับหรือว่าเต็นท์ใหญ่ๆ ตัวนี้ก็จะเหมาะมากก็จะมี สิบแปด โวลต์รุ่น ดี ซี เอฟ สามศูนย์หนึ่ง กับ สี่สิบ โวลต์ ซี เอฟ ศูนย์ศูนย์สอง จี นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันว่าแรงขนาดไหนสำหรับตัวนี้นะครับปรับได้เหมือนกันเลย เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วก็ตั้งเวลาปิดได้เหมือนกันนะครับหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็สี่ชั่วโมง สามารถกดส่ายได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ขนาดใบพัด สิบสาม นิ้วนะครับจะเท่ากับตัว ซี เอฟ ศูนย์ศูนย์สอง ก็คือ สี่สิบ โวลต์เดี๋ยวเราไปลองตัว สี่สิบ โวลต์กันทำงานคล้ายๆกันนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามครับแรงลมนะครับแล้วก็ตั้งเวลาปิดได้ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง แล้วก็ สี่ ชั่วโมง สามารถกดส่ายได้ด้วยนะครับพัดลมทั้ง หก รุ่นที่ผมได้นำเสนอไปนี้นะครับมีขนาดตัวนี้ เจ็ด นิ้ว สอง ตัวนี้ สิบ นิ้ว สอง ตัวด้านล่าง สิบสาม นิ้ว เลือกขนาดที่เหมาะสมในฤดูกาลแคมปิ้งไปคนเดียว สอง ตัวนี้ก็พอ ไปเป็นคู่หรือว่า สาม คน สี่ คน สอง ตัวนี้ได้ หรือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ๆ สอง ตัวด้านล่างนะครับเท่านั้นยังไม่พอเรายังมีกล่อง Max Pack กล่องนี้ไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องมือนะครับเราสามารถใส่ของแคมปิ้งไปได้นะครับมันจะมีกล่องทั้งหมดขนาดสี่ไซส์เบอร์หนึ่งอาจจะใส่เป็นพวกจานชามช้อนเบอร์สองก็จะลึกขึ้นมาหน่อยเบอร์สามก็ลึกกว่าครับลึกกว่าเดิมก็จะใส่ได้เพิ่มขึ้นหน่อยอันนี้เบอร์สี่เบอร์สุดท้ายอันนี้ก็จะจุหน่อยเลือกตามไซส์ตามขนาดได้เลยแล้วก็รถเข็นสำหรับเข็นกล่อง Max Pack ตัวนี้นะครับเท่านั้นยังไม่พอก็จะมีอุปกรณ์เสริมนี่กาน้ำร้อนนะครับนี่ก็เครื่องชงกาแฟนะครับก็จะมีแก้วมาพร้อมให้ด้วยหนึ่งใบอันนี้ก็เปิดใส่กาแฟของท่านกับน้ำร้อนลงไป ช่องนี้ก็ใส่แบตเตอรี่ใส่ทั้ง สิบสอง และ สิบแปด โวลต์นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ KTW Camping ในคลิปนี้ช่วงนี้ฤดูกาลแคมปิ้งก็เริ่มต้นขึ้นแล้วทีนี้ผมขอฝากตัวพัดลมไว้ด้วยนะครับทั้ง หก รุ่นนี้นะครับหรือว่าจะเป็นกล่องแม็กแพ็คหรือว่าจะเป็นการน้ำร้อนหรือจะเป็นเครื่องชงกาแฟนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ